ผมอัชวงศ์ศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ครับเกมในวันนี้นี่ก็
เมื่อสักครู่ที่ ครับอีก ไม่ถึงอึดใจแล้วก็จะได้เห็นเกม สองกัปตันทีมเพื่อนร่วมรุ่นร่วมทีมชาติกันแล้วครับ
ก็ กระตุ้นให้ นี่เป็นโค้ชยอด
ครับเกมเริ่มอีก9ต่อให้มาริโอได้ดิดโฉบโดยทิติพันธ์พ่วงจันทร์ตรงนี้แล้วก็โอ้โหไม่เข้ากรอบโอ้ทิติพันธ์ถึงก่อนศิวรักษ์เทศสูงเนินโอกาสทองแต่ <laughs> นิดเดียวเท่า หนีด่านที่2ได้แต่ด่านที่3จังหวะนี้ผู้สินปล่อย ผู้สินมาโอ้ควักใบแดงเลยครับต้นมือเลยครับ โอ้โหดู
ดูครับว่าเทียทรหนีมา 2-3 ด่านนะครับแล้วตรงนี้อาทิตย์ถึงก่อน โอ้โหเปิดปุ่มใส่ใต้หัวเข่าของอาทิตย์นะครับ
ก็ถึงสวนโดบาติโยออกมาขวาให้นาวินมากัน3คนนะครับ3-2อานาวินเลงแล้วเลือกตัวไกลเลือกที่คายฮิลาโนโอ้โห1-0ได้โอ้
ไม่ได้ฮะ
เหมือนว่าล้ำหน้า
แบบนี้โดนธงล้ำหน้า
โอ้แต่ดูถ้ากาเมโลก็มีเสียงที่จะล้ำแต่ว่า ถ้าเป็นคายเนี่ยไม่น่าต้องดูภาพช้านะครับจิรวัตร ออกซ้ายคายโฉบแล้วโค้งลูกนี้ <laughs> กวินชกทิ้งออกไปได้คายฮิลาโนะได้แค่เตะมุมครับ
โอ้โหเกือบได้ประตูขึ้นนำครับบุรีรัมย์ครับ โฉบตัดหน้าแล้วมาหม่งเต็มหน้าผากเลยครับจังหวะหม่งของกวินแต่ก็เป็นเซฟ
นาวิน ครบแล้วนะครับขึ้นอยู่ผู้ตัดสินว่าจะเพิ่มอีกแค่ไหน
แต่สกอร์ไปปิวขึ้นไปแล้วครับอีกมุมหนึ่งเนี่ยคือผู้ตัดสินเนี่ยเขาเป่าฟาวล์ตั้ง
แล้วก็ ก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ